ดาวรุ่งแห่งช่อง สาม เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่น่าจับตา เพราะฝีมือการแสดงของเธอนั้นยืนหนึ่งสุดๆในตอนนี้สำหรับญดา นริลญา นางเอกจากละครเรื่องขวัญฤทัย ล่าสุดมีแฟนๆเข้ามาตั้งกระทู้พันทิปพูดว่าทำไมญดาเล่นละครเก่งจัง เหมือนไม่ได้แสดงเลย เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มาก เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง เคยดู นารีริชยา กรงดอกสร้อย ร่างทรง สามีสีทอง ผู้ใหญ่ลีสีบานเย็น ล่าสุด ขวัญฤทัย คือบทไม่คล้ายกันสักเรื่อง แต่เล่นได้เนียนหมด น้องมีเสน่ห์กับบทรอมคอมนะ จังหวะจะคนดีมาก ดูแล้วโดนตกหลงรักเลย บทร้ายก็เล่นเอาหงุดหงิด โมโหตามสุดๆ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไม่เคยเห็นญดา แสดงไม่ดีมีตำหนิสักเรื่อง เล่นได้ตรงตามบท และ character ตัวละครนั้นตลอด บทตลก บทเศร้า บทร้าย บทแสนดี บทแก่น บทสยองขวัญ บทหวานหวาน น้องมันเล่นได้หมดเลย ตอนน่าจะโดนสั่ง cut น้อยมาก เล่น take เดียวผ่านตลอด คือสงสัยว่าทำไมเด็กคนนี้มันเก่งขนาดนี้ มันกินอะไรเข้าไป ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่เจอนางเอกใหม่ที่เก่งขนาดนี้นานมากแล้วเอาฝีมือการแสดงมันไม่ใช่รุ่นเล็กแล้วนะ หน้าตาก็น่ารัก ยิ้มทีใจละลาย เป็นคนยิ้มสวยมาก ยิ้มนางเอกจริงๆ แล้วประเด็นคือไม่ขายจิ้นฉาบฉวยเลยด้วยใน ไอ จี แทบไม่มีภาพคู่ไมกี้ ไม่ service พายเรือให้ความหวังแฟนคลับใดๆ เน้นขายวิชาชีพอย่างเดียว ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้องมันจริงใจดี ชอบคนแบบนี้ ถ้าเลี้ยงกระแสคู่จิ้นกับไมกี้ เป็นทางลัดที่จะทำให้น้องแมทขึ้น โอกาสมีแต่น้องไม่ทำ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้องมีวันนี้ได้น้องอาจคิดว่าเพราะน้องมูหรือเปลี่ยนชื่อ ดูน้องไม่ค่อยให้เครดิตตัวเอง เท่าที่ควร แต่จากที่ดูละครน้อง คิดว่าน้องพาตัวเองมาสู่จุดนี้ด้วยความสามารถนะล้วน น้องรู้ตัวยังว่าตัวเองเก่ง ญดา เต็งมง ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม สาขาละครปีนี้ ไม่ต้องสืบเห็นการแสดงคมชัด ลึกแบบนี้ นึกถึงจูเนต บี เอ็น เค สี่สิบแปด เลย เป็นวัยรุ่นหญิงสองคนที่แสดงเก่งสุดละ เกิดพุทธศักราชเดียวกันอีกปลออยากเห็นญดา เล่นกับรุ่นใหญ่อย่างหมากณเดชน์ มาริโอ เจมส์จิ เร็วๆ เพราะถ้าไม่สนเรื่องบารมี เลเวลการแสดงน้องไปถึงตัวท็อปแล้ว